ร้อยพร้อมอีนี้เนีคือเกาพี่น้องมาเด้อมเด้อเรียบร้อยเอาวจีบไปเบิ้งจะเอาให้สบายดีเอฟซีสู้คู่สู้คนมือนี่เพราะกันคือเกาพี่น้องวัอนี้เสร็จเมนูอันนั้นพี่น้องเอ้ยวัอนี้สมามุกหนุ่มใม่พี่น้องเขาเสร็จเมนูมุกหนุ่มใม่นี่หนุ่มใม่งามมันีีพี่น้องเอ้ยแงนี่หน่อยเลยกัด นี่ฮะจ้างใบเรียบร้อยงามเนี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้สดถ้าใช่บ้านหมูหน่อไม้รายการอันใช่บ้านอันทอดหมูกรอบสามสั้นพี่น้องเนี่ยสินหมูกะมี่เดี๋ยวจะทอดหมูกรอบว่าจะเอาไปมักแซ่บคือเก้าพี่น้องมาดิมักินนังกันเดน้อพี่น้องต้มหน่อไม้ทาเพื่อจะเอามาหมุกพี่น้องถ้าใช่บ้าอันมักสินหมูสามสั้นพี่น้องเอ้ยเพื่อเอาไปทอดหรือเอาไปปีแซ่บถ้าใช่มามักมามักก่อนเนี่ มาหมักเอาไปปิ้งก็ไไรไปทอดก็ะไรวโวแซบ่บหมูสามสันเนี่ยเดี๋ยวจะต้มกระเทียมใส่น้อยหนึ่งเพราะมันหอมเด <c oughs> ี๋ยวสิยอดนันสีอูวขาวสูตรหนึ่งต้าแม่ฆ้วลงไปพี่น้องเพื่อค่วมก้มกล,ม,กลมมิรุสัตเนี่น่ากินเลยนะมิรุสัต ขมขน,นี่กับปอันนะั้นให้ใส่ลงไปน้ำพี่น้องเอ้ยซอสหอยนางรมตามไม่ขั้วพี่น้องนี่เพื่อห้ซินมันนุม่มนวลน่นากินนี่เดี๋ยวจะมักไว้เขาจะเอาไปทอดหรือไปปิ่งกรอบโลดพี่น้องเอ้ย Đây xin tâm nó con Tâm nó mạnh là cái tâm không biết xay Thất xin múc xay là năm Nhi Thất tù động Nhi hóm Cái mà tăm khó bữa Rồi cái bùng เบบืืออออเเเเาตนนพี่่้้งยดี๋ยวใส่ประแด็กน้ำน้อยหนึ่งพี่น้องมาใส่ประแด็กน้ำน้อยหนึ่งนี่ประแด็กเลยก็นี่อันนี้หนักจัง,งมาใส่เพราะมันประมาณเดี๋ยวฉีดยอด ซอสปรุงรสฟ้าเขียวสลากท่องใส่น้ำพี่น้องเพื่อให้ความหอมกลมกลมพี่น้องเอ้ยนี่ไป กรอบไอ้ลิพี่น้องเอ้ยนี่โคตรกรอบเลยอือฮึกรอบไอ้ลิพี่น้องนั่งกรอบกรอบเนืองๆเขาทอดมั่งกรอบกรอบไอ้ีิ้มพี่น้องเอ้ยนี่มาได้มาได้นี่โอ้

ôi không đi ơi không nữa, không lại, không à, <coughs> Bấy, nee không <coughs> không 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 không

เอาบอกกันเมนูข้างนาพี่นอกลมแห้งหนาวอยนี้เดี๋ยวสี่คอยกินแซ่บแบเนี้ Có các clip kiếp Bye bye. Bye bye em nhỉ.